I've been fearless, I let them feel this You know I spit it out, no cap when I kill this I the rest, let him hear this First this game, blood true. I sack up and then I double the no time. Drum, on my team Plotting my things, living my dreams Yeah, it's obscene, but around here I've been blessed I've been my First my blood looks, no, no test, won't stop up your piercesh Won't stop, won't stop, don't let them rest you are Made one mil about 50 cars If Your label sucks Stuck in a 360 But I'm still in need oh, sir. yeah, I'm a man of my, the of my leave at a burst They wanted me dead in a I, I worked, I had a From the up to the moon dress on dress, views up. I'm, with the rules up I'm not one of them who us huh? man, I've been ก่อนที่ทุกคนจะไปดูคลิปกันต่อนะครับวันนี้พี่มีแอปแนะนำนะครับผมก็คือแอปให้ใครขันสาสามารถโหลดได้ที่ Google Play หรือ PreStore ได้เลยนะครับ เป็นแอปที่สามารถหาตังค์ได้ง่ายๆนะครับโดยการชี้แบบใส่โค้ดของพี่นะครับผมโค้ด qc mqc 1 7มันจะมีตรงนี้เป็นสีเขียวๆนะครับกดคำว่าผูกเข้าไปแล้วก็ใส่โค้ดของพี่ตรงนี้ได้เลยจะมีภารกิจเป็นรายวันให้ร่วมเล่นนะครับผมก็จะได้ตังค์มามันจะเป็นรูปดาวแบบนี้นะครับก็เก็บสะสมไปนะครับผมน้องก็จะสามารถถอนตังค์ได้ตอนนี้มีระบบใหม่มาด้วยนะครับผมก็คือระบบสลอ็อตบอกก่อนนะครับผมว่าไม่ใช่การพนันนะครับเนี่ย แล้วกดหมุนสล็อตไปมันก็จะตังเข้าอะไรแบบนี้นะครับผมถ้ามันบิงโกกันประมาณนี้มีทั้งไพ่แข่งมีทองดับเบิ้ลมีทางโป๊กเกอร์นะครับผมดัมมี่อะไรมีหมดน้ำเต้าปูปลามีหมดนะครับแอปไพแ่แครงหันสาโหลดได้ที่เพจสโตเลยนะครับ First Blood

first blood first blood. first blood